มาต่อจ้า มาต่อชีวิตของแม่กุหลาบ <laughs> ไปอยู่หม่องหั้นเนาะจ้า หม่องหั้นที่อยู่นะ ชื่อว่าลาดพร้าวซอย 87 แม่นบ่ <laughs> เว้าใหม่คือใหม่มันก็โดนคักอีหลีเด้ แต่ยังจำได้อยู่เนาะ ลาดพร้าวซอย 87 เพิ่นอยู่โดนแล้วเด้บาดนี้ เพิ่นอยู่โดนแล้ว เพิ่นฮู้จักออกไปทางนอกแล้ว ฮู้จักไปตลาดนัด ฮู้จักไปซื้อปลาทู ฮู้จักไปซื้อแตงประมาณนี้เนาะ เวลายายเพิ่นใช้ให้ไปซื้อ เพิ่นก็มีรถจักรยานน้อยคู่ใจ BMX ว่าซั่นว่า <laughs> คือคัก ตั้งที่แรกออกไปแม่นบ่ ออกไปนี่เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ประมาณนี้เนาะ จำทาง จำทาง อยู่โดนเติบ อยู่โดนเติบ บาดนี้เพิ่นออกจากนอกเส้นทางแล้วเด้บาดนี้ เพิ่นสิบ่มาทางนี้แล้ว วันเถาะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ่แล้ว เพิ่นสิเลาะไปพุ้นเลาะไปพี้ ประมาณว่าแจ้สนามมันเนาะ <laughs> มีการหลงด้วยนะ มีการหลงกลับบ่ถูกอีกต่างหาก อยู่หั้นโดนปีสองปีประมาณเนาะ พ่อกับแม่เพิ่นก็มีเรื่องมีราวทางบ้านเนาะจ้ะเนาะ ทางบ้านที่เพิ่นอยู่ บัดทีนี้เพิ่นก็เลยเข้ามาเฮ็ดงาน เข้ามาในเฮ็ดงานอยู่ในเมืองกรุงเทพฯคือกัน เพิ่นนั่นล่ะเป็นคนไปฮับอะ เพิ่นก็ให้เบอร์โทรให้อิหยังเนาะ ขี่รถไปลงหั้นลงนี่ เพิ่นก็ไปฮับเอาประมาณนี้เนาะ ไปฮับแล้วก็มาอยู่นำ มาอยู่นำหลายมื้อแล้วเพิ่นก็หางานให้เฮ็ด คือว่าแม่กุหลาบก็อยู่หั้น เพิ่นก็ซอยพ่อกับแม่ของแม่กุหลาบจั่งซี้เนาะ แล้วก็น้องนุ่งอิหยังเพิ่นก็ไปอยู่พุ้นนำกันหมด บาดทีนี้กว่าสิได้หนีจากเพิ่นน่ะนะ พ่อกับแม่นั่นไปเฮ็ดงานกับคนรับเหมาอยู่ซอยลาดพร้าว 101 แม่กุหลาบอยู่ลาดพร้าวซอย 87 เนาะ ประมาณตอนนั้นหวา ตอนนั้น นี่บ่อยากอยู่เลยเด้บัดนี้ บ่อยากอยู่นำยายแล้วเด้ อยากอยู่กับพ่อกับแม่เด้บัดนี้ <laughs> อยากอยู่กับพ่อกับแม่ มื้อดีคืนดีก็สิไปหาพ่อหาแม่ บางเทื่อก็ไปนำเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็พาขี่รถไปหรือว่าย่างไปเนาะ มันบ่ได้ไกลกันเด้ มันย่างเอาก็ถึง เหมือนกับว่ามันห่างกัน อยู่ลาดพร้าวซอย 87 กับซอยลาดพร้าวซอย 101 บ่ได้ห่างกัน ห่างกัน ก็ถ้าแม่นไปซุมื้อก็ไปบ่ถูกดอก บ่รู้ว่าไปจั่งใด บัดนี้อยากไปอยู่นำพ่อนำแม่เนาะ อยากไป เป็นเฮือนห้องเช่าแหม ห้องน้อยๆ อยู่ในสลัม ย่างไต่สะพานไป สะพานก็มีสองแผ่นนี่ล่ะ ย่างดีก็ดี ย่างบ่ดีก็คือสิตกสะพานประมาณนี้ ไปอยู่นำเพิ่น ไปอยู่นำเพิ่นนี่ ยายเพิ่นก็บ่อยากให้ไปเด้ ยายเพิ่นก็อยากให้อยู่นำเนาะ ยายเพิ่นก็บ่อยากให้ไป แต่แม่กุหลาบนี่อยากไปอยู่กับพ่อกับแม่เนาะ <laughs> เดี๋ยวสิเว้าต่อเด้อจ้าเด้อ คอยติดตาม คอยติดตาม